สวัสดีผู้ชม นี่วันนี้มาอีกหนึ่งเมนูกับข้าวตาชัยมีหนวด นี่ไส้หมูนะ ไส้หมูไส้ใหญ่อ่ะ เนี่ย ตาชัยซื้อมาโลหนึ่ง ซื้อมาแล้วตาชัยก็มาผ่า เนี่ยพี่น้อง ตาชัย มาผ่าเอา แล้วลอกเอาข้างในมันออกนะที่มันว่าอะไรอ่ะ ที่มีไขมันดำๆอะไรเงี้ยเอาออกซะ เนี่ย ใช้ผ่าทั้งหมดอ่ะจะใช้ทำซื้อไส้แบบเนี้ยต้องมาผ่าแล้วก็ล้างเอาข้างในมันออกให้หมดพี่น้อง เนี่ยจะใช้ผ่าไว้เนี่ย เลาะเอาข้างในที่มันสกปรกสกปรกออกไขมันอะไรออก แล้วจะใช้ก็มาล้างกับ ขยำกับน้ำส้มสายชูแล้วเกลือ ขยำสองน้ำอ่ะ สองน้ำสามน้ำก็ได้แล้วแต่เราขยันนะเนี่ย เรามาต้มไว้ ต้มเอาน้ำทิ้งไปเที่ยวหนึ่ง ต้มสัก20 นาทีน้ำทิ้งไปเที่ยวหนึ่งเนี่ยแล้วจะใช้ก็มาล้างเนี่ย เหมือนกันขาหมูเหมือนกัน นี่ขาหมูนะ เนี่ย ต้มล้างแล้วต้มเอาน้ำทิ้งไปเที่ยวแล้วเนี่ยยังไม่มีกลิ่นเลยพี่น้อง ล้างกับน้ำส้มสายชูแล้วเกลือขยำนานๆเลยสัก10 กว่านาที20 นาที แล้วก็ล้างแล้วก็ขยำอีกเที่ยวหนึ่งน้ำส้มสายชูนะแล้วเกลือช่วยได้มากเลยพี่น้อง กลิ่นไส้จะ เนี่ยไม่มีเหม็นเลยหอม เนี่ย แล้วล้างข้างในเนี่ยทำความสะอาดเนี่ยตาชัยทำความสะอาดได้ไหม เนี่ย เดี๋ยวจะมาต้มมันนี่พี่น้อง นี่เลยสองอย่าง มะระ กับผักกาดดอง นี่เห็ดหอมตาชัยแช่น้ำไว้แล้ว เนี่ย แต่เดี๋ยวตาชัยจะหั่นผักกาดดองมันมะระนี่ไว้ใส่ทีหลังเลยใส่ ผักกาดดองเคี่ยวกับไส้แล้วก็ขาหมูให้เปื่อยดีก่อนค่อยมาใส่ มะระกันเดี๋ยวมาตาชัยหั่น ไส้ก่อน นี่จะไปหั่นเล็กมากพี่น้องหั่นพอดีคำแต่มันไม่หดแล้วเราก็จะใช้ต้มมาแล้ว เที่ยวหนึ่ง เนี่ยเห็นไหม จะใช้ผ่าเลยนะจะใช้แบบ ทำกินเองอ่ะ จะใช้ทำทุกครั้งเนี่ยจะใช้ซื้อมาต้องมาผ่าล้างข้างในขยำกับน้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือ เนี่ย แต่ตามร้านค้าที่เขาทำทั่วๆไปเขาไม่ล้างข้างในหรอกพี่น้องมันทำยากเขาทำเยอะไง เนี่ยเห็นไหม สะอาดหมดอะข้างในอะ แล้วกินต้มผักกาดดองมะระกันพี่น้อง ใส่ขาหมูด้วย กับแก้มอีกแล้วพี่น้อง เรื่องกับแก้มไว้ใจตาชัยมีหนวด นี่หั่นไปเลยพี่น้องผักกาดดอง ใช้ฉีกก็ล้างเป็นแผ่นๆเรียบร้อยแล้ว ล้างเอาตามกาบตามอะไรมันออก ทราย ข้าวง่ายๆก็จะใช้มีหนวดมื้อนี้ต้มผักกาดดองใส่ไส้หมูใส่ ขาหมู มะระ น้ำก็ใช้เดือดแล้ว เดี๋ยวจะใช้เบาไฟไว้ก่อน จะใช้ใส่ผักกาดดองไปเลยพี่น้อง จะใช้ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว ผักกาดดองต้องซื้อมาต้องมาฉีกล้างทีละกาบละกาบนะพี่น้อง จะไปล้างทั้งหัวแล้วมาหั่นนะที่ ทรายเคยไม่อยู่ทรายมั่งดินมั่งไปอยู่ตามซอกกาบ ผัก เนี่ยเป็นกับข้าวก็อร่อยเป็นกับแก้มก็เยี่ยมเลยพี่น้องเอ้ย เรื่องกับแก้มเนี่ยไว้ใจตาชัย จัดหนักจัดเต็ม นี่ไส้ตาชัยหั่นไปเรียบร้อยพี่น้อง ใส่ไปในหม้อเลย เดี๋ยวผักกาดดองเปื่อยไส้เปื่อยขาหมูเปื่อยพร้อมกัน แล้วค่อยมาใส่มะระ แล้วปรุงรสกัน เนี่ย จัดหนัก จัดหนักจัดเต็มไปเลยพี่น้อง ผักกาดดองไปเปื่อยแล้วอร่อยพี่น้องไง นี่โอ้โหเกือบเต็มหม้อพี่น้องเลยผักกาดดองอยู่ข้างล่างนะ นี่เคี่ยวสักพักเดี๋ยวพอมันเปื่อยดีแล้วก็ใส่มะระแล้วก็เพิ่มน้ำกันพี่น้อง ให้ผักกาดดองให้ไส้หมูให้ขาหมูมันเปื่อยดีก่อน แล้วเดี๋ยวมาเติม น้ำใส่มะระกันแล้วก็ค่อยปรุงรส ไปปล่อยมันเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนพี่น้องเลย โอ้น่าจะเปื่อยดีแล้วพี่น้องเลย เปื่อยดีแล้ว แล้วก็ใช้ใส่นี่เลยพี่น้อง มะระ เนี่ย มะระตาชัยล้างอาหารทำความสะอาดไปเรียบร้อย ใส่มะระ แล้วเดี๋ยวค่อยมาปรุงกัน ใส่มะระใส่เห็ดหอมพี่น้องนี่เห็ดหอมตาชัยล้างอาหารทำความสะอาดไว้นะเทไปงี้เลย นี่รากผักชีกระเทียมพริกไทย ใส่ไปเลยโอ้โหล้นหม้อเลยพี่น้องเลย ปิดฝา แล้วปล่อยไปสักพักพี่น้อง ปล่อยไปก่อนนะเดี๋ยวมาปรุงกัน มาดูกันเลยพี่น้อง โอ้โห หอมปุ่นเลยพี่น้องเลยขอบอก ก็ดีเลยน้ำเนิ้ม มาตะไคร้ก็ปรุงเลย มะระยังไม่สุกนะเดี๋ยวปรุงก่อนหมูเหมือนสุกหมดแล้วล่ะ เอามะระเราใส่ทีหลังเนี่ย ผมจะลด3 ช้อนตามสไตล์ตาชัยมีหนวด นี่เกลือนิดหน่อยพี่น้องเพราะเดี๋ยวเราใส่ซอสใส่อะไรอีกนิดเดียว นี่รสดี นี่ซอสแม็กกี้ ซอสปรุงรสอะไรพี่น้อง น้ำมันหอย หอมกรุ่นเลยพี่น้องเลยขอบอกเลย จวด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  ซดโล่งซดพวกซดพวก ไป ปิดฝาเคี่ยวไปอีก เคี่ยวให้มาลงมาละเปื่อยเลยพี่น้อง มาดูกันท่านผู้ชม โอ้โหหอมกลุ่นเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวจะใช้เบาไฟก่อน โอ้โหพี่น้อง น่ากินมาก ต้มผักกาดดองใส่มะระใส่ขาหมู ใส่ไส้หมูพี่น้อง เดี๋ยวจะใช้ชิมน้ำหน่อย โอ้ยได้ที่เลยพี่น้องเลย ต้มผักกาดดอง กับมะระใส่ไส้หมู ใส่ขาหมูกับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้พี่น้องโอ้โหอร่อยอร่อยอร่อยขอบอกเลยเรื่องกับแกล้มเนี่ยไว้ใจตาชัยเลย โอ้ยหอมฉุยเลยพี่น้องเอ้ย มาเดี๋ยวตาชัยตักใส่ชามให้ ดูกันในชามไปเลย ให้ดูกันในชามไปเลยพี่น้อง ต้มผักกาดดองกับมะระใส่ขาหมูใส่ไส้หมูพี่น้อง กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้เป็นกับแกล้มก็ดีเป็นกับข้าวก็อร่อยพี่น้อง โอ้ยหอมมากพี่น้องขอบอก หอมจริงๆ ขาหมูไม่เปื่อยเลยพี่น้องไง ไส้ก็เปื่อย น่ากินมากน่ากินมากพี่น้องเขาบอก นี่เป็นไง นี่พี่น้องโรยด้วยกระเทียมเจียว แซ่บแซ่บ นี่ซีฟู้ดตาชัยตำไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มโอ้โหพี่น้องเอ้ยมาเดี๋ยวดูกันใกล้ๆเลย นี่เสร็จแล้วครับพี่น้องเอ้ย กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ต้มผักกาดดอง ใส่มะระใส่ขาหมูใส่ไส้หมู โอ้โหหอมฉุยอร่อยเลยพี่น้องเอ้ยปรุงรสตามใจชอบใส่ซอสใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำหอยเข้าไปเกลือนิดหน่อยพี่น้องตามใจชอบแล้วก็เดี๋ยวก็มีซีฟู้ดอีกถ้วยพี่น้องไปจิ้ม เนี่ยกับข้าวตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจานเรื่องกับแกล้มไว้ใจตาชัยได้เลยพี่น้องขอบอกเลยเนี่ย เข้มข้นเปื่อยๆขาหมูก็เปื่อยไส้ก็เปื่อย ผักกาดดองก็เปื่อยเปื่อยหมด หอม อร่อยมากพี่น้อง หอมเลยล่ะ ตาชัยทำมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะขอบคุณ FC ทุกคนขอบคุณผู้ติดตามทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดกับข้าวตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจานวันนี้ต้มขาหมูใส่ไส้หมูใส่ผักกาดดองใส่มะระ ตาชัยทำมาฝากทุกคนเพื่อนๆกินกันให้อร่อยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ